ข้าวว่าวิเศษข้าวกวนคุณอ่า กวนคุณแล้วบอกตำเลบอกตำเลกันเนี่ยข้าวรัดว่ายอดอ่าอ่า มาข้าวตำเลแล้วกำตึงเรียกระดามันนั่นแหละ ไปเยี่ยมปอมึงไอ้เจ๊กล่องตอม ปอมไปทำไรอยู่กล่องตอมมา มันไปได้อยู่กับแม่มึงเลย อ๋อ ลูกได้บอกเรากู ไปได้แม่กูไปโยนแหน่งเหนื่อยไม่ตัวเลยได้พวดแล้วกันนะ ได้ก็ปล่อยบานี้ รมดองอะไรกันนั้น เอาไม้นะ ไปไอ้เจ้าเวลา มึงก้าวตั้งหน้าเบื้องที่ไม่แก่ว่าไปออกหน้าโยง กันก็ป้าป้าอ่ะ ไปออกเมืองลุงนะ เอาเวียนขึ้นมาที่แยกรัตภูมิ ก้าวมาแต่ออกไอ้ตองนุ่ยแล้วมาออกไอ้กวนกาลงก้าวมาตองว่ามาออกป่าเลี้ยนก้าวยันตาก้าวตรงมาหน้าโยงนั่นไม่มาออกไอ้ตีอันดามันแก่ว่า อ๋อเออจริงไปใจกล่องตอมลาว ตั้งใจนมเปรี้ยวจริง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 
ผมแหล่แหล่ผมเดินไปว่านี่ แหล่แหล่มันไกลก็เบอร์เราต่อได้ตึ้น ควันคนบอตันควนเป็น ว่าพื้นนี่ตดลน
ฮะ
ไปจนไม่ไปจนนี่ตดลน
ไม่ว่านไม่พอมันล้นตด ไร
อันในตดลนโอเคนะไปจนไม่ไปจน
มันก็ไปแล้วใครว่าไรอ่ะ
การรถต่อไหนนี่
กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพง ก็ไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใครก็แล้ว มันลำบากไปเลยคนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้ อ่ะ กันน้อยได้กันแล้วเออ กาโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้ใจ กาผมก็รักร่องรอยนะพี่ลงนะ
ไอ้ไล่ไปที่ยาดันดามันตันจอดลอย เป็นเล่นผมวะ
ไอ้แกงเล่นก็กินในร่องรอยเขาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นเล่นมาเป็นเล่นนี่ขารถนะ
อ๋อแพง
ก็แล้ว
ถ้าแพงก็อย่าไปมันเลย ผมไม่อายเพราะมันผมคนหัวขาด ผมบอกไอ้โรดเนี่ย ถ้าเตือนไม่ไปก็ไม่ต้องแรง ว่าแพง ช่องรอยไม่แม่เบียร์กินเตียง ไปอันดามันไม่ใช่แค่ เวียนต่างกับเบนซี่เนาะ โอ้อย่างนี้แตกไปเลย เดี๋ยวไปแต่ปลานูเหล่าเล่ามึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว อ๋อ
จอดลอยเยอะ
ช่องรอยถ้าปันนี้ถ้าเตือนขับเองพวกไม่รอได้รอยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารอดรอยนึง
กำจอดลอยแล้วนะ แกตื่นตันขึ้นตันหลอนผม
เราลงอีกไปไม่ไปอ่ะ
แกตื่นครับแต่ประมาณจอดลอย
ได้แต่มันได้ สองรอยก็ได้ไปลงเงือหินดูคนจนผมขับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแขนแพงอีตายแล้วกันว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนนะมามัดจำก่อนสักร้อยนะ
ไอ้ไรก็
เอาเบียร์มามัดจำก่อนสักร้อย
ไอ้ตันไม่เชื่อผมนัดหลอนดัน
ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว